สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์นะคะ ตอนนี้พี่นีก็มายืนอยู่ที่โลซานฟองนะคะทุกคน วันนี้พี่นีก็จะพาทุกคน ตะลุยโลซานนะคะ เราไปดูตลาดนัดกันนะคะ ไปดูแหล่งช้อปปิ้งกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นฟองนะคะ เมืองฟองฟองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมโทรนะคะ รถไฟใต้ดินนะคะ ที่จะไปหลายๆสถานที่นะคะ เลือกไปนะ ข้างบนก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ทุกคน สมัยก่อนนู้นเนาะมาสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะสามสิบเก้าปีที่พี่นีมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบปี เมืองนี้นะคะ เมืองฟอง ตรงนี้ก็จะเป็นเมโทรก็จะอยู่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ พี่นี ก็จะเดินขึ้นไปนะคะทุกคน สมัยก่อนนี่นะทุกคน แถวนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็น อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาก็มาทำไอ้นี่แล้วนะ ทำที่ให้เรานั่งนะเล่นนะ ดีมากเลยเนาะ แถวนี้นะคะ ฟองนะคะก็จะเป็น ใจกลาง ของดิสโก้เทคนะทุกคน นี่รถเมโทรที่จะไปอูชี่ ไปต่างๆนะคะ สมัยก่อนนู้นเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นตึกร้างล้างล้างนะคะ เก่าๆล้างๆน่ากลัวมาก เดี๋ยวนี้ก็เป็นสถานแหล่งบันเทิงนะคะทุกคน สมัยก่อนแถวนี้นะ ก็จะน่ากลัวเนาะแถวข้างล่างอะเนาะตอนที่พี่นีเป็น มาอยู่ใหม่ๆก็ยังเป็นสาวรุ่นๆนะเนาะทุกคน พี่นีก็ ก็ไม่กล้าเดินเนาะข้างล่างเนาะเพราะกลัวโดนข่มขืน อันนี้เราก็มายืนอยู่กลางใจเมืองนะคะ ข้ามถนนกันนะคะทุกคน ข้ามถนนกันนะคะทุกคนต้องรีบวิ่งนะคะ เพราะไฟแดงมัน มันเร็วนะ มันเร็วมากนะทุกคน ก็จะเป็นแหล่ง แหล่งช้อปปิ้งนะคะทุกคน หมวกพี่นี่ปลิวเมื่อกี้ ใจกลางเมืองโลซานนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงลดราคานะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เสื้อผ้านะคะทุกคน โอ้ว้าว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 สวยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ จะมีตลาดนัดนะคะทุกคน จะเป็นโบสถ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยว คนเยอะเนาะ เดี๋ยวพี่นีจะ ไปดูผักนะคะทุกคน เขาจะมีผักนะทุกคน ผัก ข้าวโพดนะคะ มะนาวชู หัวไชเท้า ฟักทอง เผือก โอ้ มีหมดนะคะ ตอนนี้ก็จะสั่นๆ ภาพสั่นนะ <laughs> ลูกแตงโม แตงโมนะคะ แตงโม เดี๋ยวพี่นีจะซื้อนะคะ ซื้อผัก อันนี้คนรู้จักกันนะคะ คนเวียดนามเขาขายนะ เป็นตลาดนัดนะคะทุกคน จะมี ต้นหอมนะคะทุกคน พี่นีก็จะซื้อ พริกนะคะ พริกแดงนะคะ โอ้มะละกอก็มีนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเลือกมะละกอนะคะ มะเขือ ผักแคลนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่า
ก็มีนะอีตูก็มีมุซานี่
อ๋อ
มรพาก็มี
อ๋อ พูดภาษาไทย
บางรักก็มีเมียงรักก็มี
ถ่ายได้เนาะ
ถ่ายได้
เพราะว่าทำ YouTube ถ่ายได้เนาะ แต่ไม่ถ่ายคน ถ่ายคนได้ไหม
ถ่ายคนไม่เป็นไร
เหรอ
ไม่ถือไม่ถือหนูที่มีน่ะ
ไม่ถือเหรอ
ไม่ถือ
อ่ะ สวัสดีหน่อยค่ะแม่
สวัสดีจ้า
แม่ค้าตลาด
แม่ค้าขายผักสดจ้า
แนะนำหน่อย ที่ไหน
อยู่ที่โลซานจ้า
ถ้าใครมาโลซานวันเสาร์นะ วันพุธด้วยไหมคะ
วันพุธกับวันเสาร์
มา มาได้นะคะ อยู่ตรง หน้าก๊อปเป้นะซิตี้
เป้เลย
ถ้าใครมานะคะ ก็จะทางเข้าเลยนะคะ ทางเข้าเลยนะคะ ตลาดนัดนะ พี่นีก็ได้กินพริกแล้วนะคะ ทุกคน
เดี๋ยว
นี่
มีแต่ผักสดๆนะ
นี่ทุกคน
ผักโขม
มีผักขมด้วย น่ากินมากนะคะ
ผักโขมผักปัง
กิโลละแปดสิบ
อันนี้ผักปังบ้านเฮาผักบ้องผักกาดคอ
มีหมดเลย โอ้โห มีหมดเลยนะคะทุกคน แล้วนะคะ ผักนะคะ
เดือนเดือนสองเดือนจะมีเยอะกว่านี้ผักบ้านเฮานะ
จ้ะ ก็รู้จักเอ่อ
เขาพูดมาเขารู้จักเขารู้จักเขา
ผู้ชาย
เขาบอกว่าพี่ อยู่บ้านนอกหนูหนูรู้จักพิการหนูบอกหนูไม่รู้จักพี่เขาว่าอาม่องพิการเขาว่าก่อนหน้าพิการ
อ๋อ อ่าฮะ เดี๋ยวพี่เอาพริกไปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาผักปัง เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวดัง คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ก็มาเจอคนลาวเนาะ คนลาวคุยกันเขา เขาเออ พี่นีรู้จักคนเวียดนามเนาะ แต่ตอนนี้เขาเออ <laughs> คนลาวเขามา ลงขายผักด้วย ก็คนลาวเป็นสิบๆเลยอะทุกคน ก็คุยกันเนาะแต่ก็ คนลาวเมื่อกี้เนาะ ทุกคนก็จะเป็นยาวไปนะคะวันนี้คนเยอะมากนะคะทุกคนในเมืองโลซานก็จะเป็นวันขายผักนะคะ ถ้าเราเข้ามาในเมืองมันก็จะตื่นเต้นนะทุกคน <laughs> คนเยอะมากนะคะทุกคนก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าแต่นี้พี่นีก็จะไปเมื่อกี้ซื้อผักไทยมานะซื้อมะละกอซื้ออะไรมาเนาะ เดี๋ยวพี่ดีจะไปซื้อเส้นขนมจีนนะคะร้านข้างหน้านะคะทุกคน ก็จะมี ร้านเวียดนามนะคะทุกคน เราก็มาถึง ร้านเวียดนามนะคะทุกคน พี่นีก็จะไปดู มะพร้าวนะคะจะทำข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อกี้ได้มะม่วงมานะคะทุกคน จะมี ทุกอย่างนะคะทุกคน เป็นร้านเวียดนามนะ คนก็จะเยอะมากนะทุกคนพี่นีก็เหือออกเลยนะ อันนี้พี่นีลงมาข้างล่างนะข้างบนคนเยอะนะ นี่อินเปปัสเซ่ อ่ะเมสซี่ คนเขาก็จะสวนบันไดขึ้นลงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เขาจะมีทุกอย่างแล้วค่ะทุกคน ร้าน ที่เมืองโลซานเนาะ พี่นีก็จะมาหา อะไรเอ่ย หาปลาร้า จะไปทำต้มตำนะคะทุกคน หาปลาร้านะคะ จะกินอะไรดีนะ ใจก็อยากกิน นี่ พี่นีก็สะพายมาเมื่อกี้ไปเหมา เหมามานะ มันเต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ จะกินส้มตำ กินขนมจีนจะกินอะไรดี ทุกคน พี่นีหาปลาร้าที่เขาต้มแล้วใช่ไหม แล้วนี่หาไปหามา พี่นีก็ไปเจอปลาร้าปลากระดีเนาะ ขวดบักเอฟเลยนะคะ สาม สามแฟงเออ สามแฟงเก้าห้านะคะ พี่นี เห็นมีอยู่หลายขวด พี่นีก็เลยว่าหนักกะก็เลยเอาไปสองขวดนะ เอาไปสองขวด ถึงจะหนักกันเนาะ จะเอาไปผสมนะคะทุกคน ก็จะมี พวกมาม่า มีหมดนะคะทุกคน ที่นี่ก็ มาซื้อ ผักไทยนะ อันนี้เจ้าของร้าน เขาก็อยากจะคุยนะทุกคน ดิปาเล
Oui.
ปาเลไทยปาเลเวียดนาม
Vous parlez vietnamien, hein?
อ่าฮะวิ
Non, vous parlez euh, euh, français, non? Ouais.
<laughs> Oui, parler français.
Voilà, voilà.
Voilà, présenter parce que si des gens ici qui veulent venir magasin, dit la traite, la traite euh, magasin.
Ouais, ouais. Bon, ici, c'est un magasin, euh, le premier meilleur magasin asiatique euh, euh, à Lausanne, euh, avenue, non, euh, rue de Soho, en ville, plein centre-ville de Lausanne.
En ville.
Il y a beaucoup de produits frais et euh, un bon conseiller pour euh, la cuisine vietnamienne.
Uh-huh. Bon prix.
Hein. <laughs> Bienvenue.
Et
Ouais.
bienvenue. Et puis c'est très très bon prix hein, ici.
Voilà.
C'est très bon, c'est meilleur. Voilà, j'ai présenté, oh pardon,
Hein?
le magasin ici.
Bon, je vous conseille.
C'est là pas mais euh, <laughs> pas euh, limon
Ah ouais? Ah ouais? <laughs>
euh, attends. Euh, légumes. Attends, je vais filmer donc. <laughs> พูดสองภาษานะทุกคน Voilà, c'est la rouge. Ça, c'est Centre Coop. อยู่ในเมืองโลซานนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เป็นร้าน อาเซียนะคะ ร้านอาเซียติกนะ ของเยอะมากนะคะ แล้วราคาไม่แพงส่งด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาโลซานนะคะ จากฟองนะคะ เออจากเอ่อญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน มานะคะ ก็ นะคะ พี่นี่ก็ถ่ายเร็วๆมากหมุนหน้าหมุนหลังคนมันเยอะมีทุกอย่างนะคะ มีสองสองชั้นนะคะ อยู่ข้างล่างมีหมดนะคะ ข้างบนก็จะมีผักนะคะ มี มีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน Il y a de tout.
Ouais. Je peux revoir moi.
Oh, hein?
Je peux revoir moi.
Euh,
Ah non, je peux pas.
parce que j'ai pas encore fini.
Ah, tu.
Tu veux? Tu veux mon chaîne?
Ouais, c'est quoi?
Comme ça, tu peux regarder euh, mon YouTube.
Ouais, exact. Ouais.
Attends. โอ้โห ค่ะพี่แก้ม บวบนะคะเนี่ย ทุกคนอย่าคิดว่าเป็นแตงนะ บวบ ทุกคนก็จะเป็นธรรมดาเนาะ คนก็จะเยอะมากนะคะคน พี่นีก็จะทำไวๆนะ ถ่ายไวๆเนาะ เพราะว่ามันไม่อยากให้เห็นผู้คนนะคะ โอ้ย ลมนะคะลมพัดหมวกพี่นี เดี๋ยวพี่นีจะเดินขึ้นไป พักดื่มกาแฟข้างบนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดินมาก็คุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้พวกเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมปังเก่าแก่นะ รุ่นปู่ย่าตายายเลยนะคะ เขาทำพิซซ่าทำอะไรขายนะ คนเขาก็จะเยอะมากนะคะทุกคน เขาจะขายแบบว่าเป็น สี่สิบห้าสิบปีแล้วนะคะทุกคน ร้านขนมปังนะคะ พี่นี้ก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปหาดื่มอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นกัสเตทานนะคะ เป็นโบสถ์นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีก็จะเดิน เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งดื่มสักหน่อยนะ <laughs> หิวน้ำปวด <laughs> ด้วยนะ ก็คงจะเป็น เวลาเที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงเนาะ วิดีโอนี้มันก็จะสายหน่อยเนาะ คนเยอะนะคะทุกคน คนเยอะมากนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพี่นี ถือของนะซื้อปลาลงปลาร้าซื้อของมาเต็มเลยทุกคน พี่นีก็ว่า จะแวะนั่งดื่มนะคะ นั่งดื่มตรงนี้นะคะทุกคน โอ้ เดินขึ้นมาข้างบนนะ คนเยอะมากนะ เดินเบียดนะ คน ที่นี้ก็คงจะได้บรรยากาศ ให้ชมแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะ ก็ มีร้านขายเสื้อผ้ามือสองมือหนึ่งอะไรตลาดนัดเนาะ ตลาดจริงเนาะ อ่ะ ก็จะมี หมดนะทุกคนนะ มีตู้เตอร์นะ วันเสาร์ก็จะ คึกคืนอย่างนี้นะคะ คน ก็จะคึกคืนนะคะ ไปเดี๋ยวพี่นีก็จะไปนั่งดื่มนะคะ ไปนั่งดื่มสัก แก้วหนึ่งนะคะทุกคน ไป พี่นีก็ขอ เดี๋ยวกัน เหนื่อย ดูของเต็มเลยค่ะทุกคนคลิปนี้มัน ถ้าเราไม่ลงมันก็เสียดายเนาะ มันก็จะสายๆเนาะ พี่นีก็เจอคนเยอะมากนะทั้งคนไทยคนลาวคนเวียดนามนะคะ ออกมาจากนอกบ้านมันก็อย่างเงี้ยนะพอเราออกมาเนาะเราก็จะได้ เห็นผู้คนเนาะทุกคนเนาะ ก็เห็น เห็น เห็นผู้คนเนาะ วันนี้ก็ เดี๋ยวก็ร้อนนะคะเดี๋ยวก็ไม่ร้อนนะคะเหมือนก็จะมีลมแต่มันก็ โอเคอากาศอย่างนี้นะ แต่ผู้คนเยอะมากเนาะ พี่นีก็ ขอจบคลิปนี้นะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่นีจะพาทุกคนขึ้นไปชมโบสถ์นะคะ โบสถ์เอ่อที่ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่านะของพี่นีก็เยอะนะทุกคน พี่นีซื้อมะละกอซื้อผักซื้อพริกซื้อปลาร้าซื้ออะไรเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วพี่นีจะรื้อออกให้ดูเนาะมันก็ มันก็หนักเนาะ พี่นีจะลองถามเขาว่าพี่จะฝากของได้ไหมแล้วพี่จะพาขึ้นไปนะคะชมวิวโลซานนะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอ ขอกำลังใจนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะพี่เสียบอยู่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะติดตามนะคะเดี๋ยวพี่นีจะพาขึ้นไปสูงๆนะคะ เออขนาด ที่เพราะว่าเรารีบซื้อของเพราะอะไรนะคะเพราะว่า ตลาดนัดเขาจะปิดบ่ายโมงนะคะเขาก็จะเก็บกันหมดแล้วนะคะพี่นีก็เลยต้องรีบซื้อ เพราะว่าจะไปทำส้มตำกินกันนะคะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะทุกคน